สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ผม มาหาอาจารย์ใหญ่ของผมนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่ง ไม่ได้มาหานานแล้วนะครับ <laughs> อากาศดีๆนะครับ ผมก็เลยมาหาท่านครับ ครั้งที่แล้วมาหาพ่อกองเห็นท่านนั่งอยู่แต่ว่ามันมืดแล้วผมก็เลยไม่ได้แวะ นะครับก็เลย ตัดสินใจมาอีกวันนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ยังไม่ได้โทรบอกแกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพา ลงไปนะครับเซอร์ไพรส์แก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ เอา นมมาฝากด้วยครับพี่น้องครับ เป็นยังไง เจอผมแล้ว นะครับ นั่งทำอะไรไม่ทราบเหมือนกันน่าจะกรงหรือเปล่า นะ ดูครับโอ้ยอายุนะครับ ฮึด ฮึด โอ้ยอาจารย์ใหญ่ผมนั่งทำอะไรอยู่เนาะนี่
คร
โอั
บ
ยโอ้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 ยอาจารย์ใหญ่ผมนะครับเดี๋ยว
ครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับผมอาจารย์ใหญ่ผมอ๋อตาตุนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรเนาะนี่
เฮ็ดตุ้มเฮ็ดตุ้ม
ฮะ ทำกรงนก
ถ้าทำตุ่มนกมันมีตุ่มเขา
โอ้ เอานี่เอานมมาฝากเอานมมาฝาก
ไว้ ครับครับ
เอานมมาฝากโอ้
ครับครับครับโอ้ยขอบคุณ
โอ้ไหวไหมล่ะไหวไหม
ไหวไหว
หนักเดี๋ยววางให้โอ้หนักนะครับนี่3
ตั้ง
แพ็ค นะครับโอ้
โอ้ย
ดูครับบ้านเซียนนกนั่นนี่
คือหอดอยู่ไปหอดบัดข้ามมืดสองเทียพุ่น เดี๋ยวเห็นแต่เขาชนกวง
เห็นแต่เขาสวนกวาง ไปดูทำไมล่ะเขาสวนกวางอ่ะ
<laughs>
ออกต่อนกไปนี่
ออกตอนกแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์
หมานไหม
ว่าได้จักคนเหมือนนั้นอยู่บ้านข้ามมืด นกมีอยู่
นกเหลือกี่ตัวตัวนี้
เดี๋ยว
ฮะ
หาตัว มันจะนกไม่ได้นกแอบได้นกตอบ่มี
โอ้เอ้านกต่อไปไหนหมดแล้ว
เขาปล่อยหมดเนาะ
อ๋อเขาปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติเลยคนต่อได้เขาก็บ่มาให้ขึ้นเขา
แล้วตอนนี้อยู่กับใครนี่
ขายไปทางอื่น ฮะ
ตอนนี้อยู่กับใครนี่
อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียว โอ
ยายก็ลงกรุง้เทพอีนั่นก็ไปหายายพุ่นน่ะ
ครับ
ไปได้2 เดือนแล้ว
เป็นไงตาใสมาหาสักทีไหม
บ่เห็นบ่ฝันบ่เกี่ยวจักเกี่ยวไหม
ฝันไหม
บ่
ไม่เห็นใช่ไหม โอ
แต่ว่าไปนอนอยู่หันเห็นอยู่แล้วฝันเห็นเรื่อยอยู่
้ ครับ
อยู่เฮียนเพิ่น
ครับ
มื้อใดไปนอน
อ๋อก็ไปนอนอยู่บ้านตาใสเรื่อยใช่ไหม
ไปเรื่อยอยู่เป็นหมู่
โอ้
วางใหม่ๆแต่พุ่นละ
ครับ ทำกรงอยู่ อืม ได้กี่ใบกี่ลูกแล้วนี่
เด็ดเฮ็ดไว้5-6
ฮะ
อันนี่
อ๋อนี่ใช่ไหมยังไม่ได้นั่นเนาะ
พุ่นอยู่ทัก อยู่ทางในก็มีเขาก็เริ่มเฮ็ดพุ่นนี่
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นเป็นรูปทรงแค่ถักเฉยๆ
ว่า ทักไว้คือ
ครับ นี่โอ้ใช้เอง
ทักหัวไว้คือ
นะครับ
บ่ได้ใช้นกเฮ็ดบ่ดีดอก
ครับเอาพอได้ใส่นกเนาะ ไหนล่ะตัวไหนล่ะตอนนี้ถ้าเพื่อนเขาชวนไปต่อเอาตัวไหนล่ะไปต่อ
คน นกไม้นี่แหล้วนี่นั่น สองตัวนี่ล่ะ ว่า
ได้เฉลยเท่าไหร่แล้ว
ท่านได้จักตัว
อายุเท่าไหร่อายุกงมัน
ท่านได้ ขวบครัวแล้ว
นกจากที่ไหนอ่ะ
นกอันน้ำนี่ละทั้งโคกเฮานี่ละทั้ง
โอ
น้กแววใต้วัดขวาวัด
ครับ
นี่ละ
ก็คือช่วงเข้าพรรษาได้นกสักตัวไหมนี่
บ่ได้จักตัวเลยไป ทุกอาทิตย์น้ำเขา
ไปกับทีมงานน่ะ ไม่ได้สักตัวเลย
ว่า
โอ้นกต่อไม่มีเนาะ มันก็เป็นธรรมดาแหละครับพี่น้องครับนกฝึก
แต่นกคนเก่งๆก็บ่ได้ดอกว่า มัน เขายากเด่น
ครับ ต่อยากขึ้น ครับดูครับขนาดอาจารย์ผมนะครับตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ยังไม่ได้นกเลย จนออกพรรษาแล้ว
จะออกพรรษาแล้ว
ครับ คิดว่าออกพรรษานี่ ไปถึงเข้าพรรษาหน้าจะได้ไหมนี่
วันมืออื่นมือฮื้อนี่ก็ ถึงงูก็ถือว่าไป
ครับเขาจะนัดมาใช่ไหม
วันอาทิตย์
ไหนล่ะ
หลายเด้อ
ตัวไหนล่ะตัวไหนเด็ดสุดล่ะตอนนี้ตัวไหนตัวไหน
โอ้ยทำกันล่ะเอาตัวไหนออกก็ทำกันนั่นตัวนึง
มันต้องมีตัวที่
นั่นตัวนึงนั่นตัวนึง เอาออก
ไม่มันต้องมีตัวที่เด็ดเด็ดสิตัวที่
เปลี่ยนไปเพราะมันหู อันนั้น
อันนี้ยังไงนี่ยังไงนี่ตัวนี้ ฮะ ตัวนี้ครูไหมนี่เทียบครูไหม
นก มันจะนกดาบนกให้สดใสให้จะดนให้
ครับ
เขานกต่อบ่เอาเขาจะให้นกต่อบ่เอา
โอ้
นกแอบดอกว่าท่าน
ขอเป็นนกฝึกดีกว่า
ฮะ
ขอเป็นนกฝึกดีกว่า
นั่นละ
นกต่อเพื่อนให้ไม่เอา
ที่มาฝึกที่มาฝึกเอา
ครับโอ้
อัน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ ออกกี่ครั้งแล้วนี่ หรือออกจนเหนื่อยแล้ว
ออก โอ้ยว่ามัน เก้าเที่ย10 เที่ยติเที่ยละตน
อ๋อเอาไปกี่ต่อวันละต่อใช่ไหมออกต่อ
สอง
อ๋อวันละสอง เอาเลื่อนออกหน่อยเลื่อนออกหน่อยนั่นน่ะ
เอาไปแอบ มันก็ขันอยู่เลย
เรามันต้องขันดิเอาออกต่อมันจะไม่ขันมันจะได้นกหรือไงหรือว่ามันไม่ขันมันเลยไม่ได้นกตั้งแต่เขาพรรษามา
ขันอยู่ ตัวนี้แหละตีพิษเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้แหละตีพิษมือนั่นนกบอกเสียงใหญ่แม่อยู่วัน อัน นั่น น่าเลี้ยง
ตีผิด
โอ้ยฟังอยู่กับสดใส
เกือบจะได้แล้ว
มันไปข้าง อันใช้โกเกษตรต่ำๆฮะ
ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมนี่นกนี่ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมนี่
ว่า
ยังไม่ได้สักแต้มเลย โอ้ ไหนดูสิปรมาจารย์ใหญ่เรา นะครับ
อ่างที่ความหาความนี่แหละตัวนี้
อ๋อตัวนี้ครูอ่าง
อ่างเบิดอ่างเบิดกูโตหุ่นบ่อ่างหลาย้
โอ
ว่าโตอยู่นี่หมู่ให้มา
นี่
แต่ว่าอยู่น้ำเขาบ่อ่างเด้
โอ้
สาม
มาอยู่นี่เลยได้ครูอ่าง
อ่างเบิดกูโตหาโต้
โอ
ถึงบ่อ่างหลายหมู่นั่นมีตัวนี้อ่างหลาย
ครับ ตัวไหนตาตุนคิดว่าพอจะเป็นอนาคตนกต่อที่ดีเก่งได้
นี่แหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ตัวนี้ก็ตัวนี้
มีแววกว่าเพื่อน ก็คือตัวนี้ แล้วตัวนี้กับตัวนั้นล่ะตัวไหนคิดว่าเก่งกว่ากัน
ที่ซ้ำๆกันไป
อ๋อเท่ากัน ให้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้า 100% นี่ ให้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ
อยู่ประมาณ
200
60-70 นี่ละ
อ๋อนึกว่า200เนาะ <laughs> โอ้ย ให้เกินแล้วนะนี่คือเอ้ามี
คืออยู่ดอกมันเอาดีอยู่
มันไม่ทิ้งนก เดี๋ยวมันมีปลอกขาด้วยเหรอตาตุ่น
เขาใช้ปอกขาโหนงตัวปอกขาตัวนี้
ฮะ อ๋อก็ใส่ปลอกขาให้ เวลาปล่อยก็จะได้จำได้ <laughs> เอาในละอีกตัวหนึ่งทีนี้เดี๋ยวขอดูอีกตัวนี้ตัวนี้ก็ เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์200นะครับ <laughs> 200% โอ้นี่ท่านทำเองนะครับกรงนี่แหละก็ประมาณนี้แหละครับนะก็คือฝีมืออยู่แหละครับคือไม่ได้ซื้อ นะครับ
อัน
ไม่ได้ซื้อ
ทุ่มก็บ่ยั่งแล้ว พเนียดก็บ่ยั่งแล้วได้เฮ็ดใหม่แม่นนะ
นี่แหละเอาไหนล่ะวางตรงไหนล่ะ
ตั้งเลย
จะออกอีกวันไหนนี่นัดกันวันไหนนี่
ฮะ อาทิตย์นี่แหละตัวเก่า
วันอาทิตย์
มาเนี่ยนะ
โอ้โอ้โห อาจารย์เรียกเลยเหรอเอาด้วยครูไหมนี่
คู่บ่
อยากฟังอ่างเลยนี่ มันอ่างยังไงฮะ
อัน วันอาทิตย์ หมู่ในเมียงพุ่นละหมู่ผู้กองหมู่ตำรวจ กับพุ่นละสารวัตรพุ่นละมา วันอาทิตย์เขาเจ้า
เอาไหนล่ะ ครูไหมนี่
บ่คู่หรอกที่มัน ยิน ว่าจับจดเบิ่งจักเที่ยเด้มันแต่มันเอากันอยู่เพราะเพิ่นนั่น
นกได้กินนั่นไหมนี่ได้กินหัวอาหารไหมนี่
ใส่อยู่หยอดใส่อยู่มันสิเบิดเลยได้บ่
สิ
พุ่นตัวพุ่นมันงามนก
ตัวไหนอีก
ตัวพุ่น
นกใหม่เหรอ
ถ้ารุ่นเดียวกันหมด
โอ้นกรุ่นเดียวกัน ปีกว่า
ปีกว่าผู้โต
ครับ โอ้เขาจะให้นกต่อแต่ไม่เอา
บ่เอา
เอานกฝึกอย่างเดียว
เอาแอบเอามาแอบเอา
ฝึกเอาทำไมถึงไม่อยากได้นกต่อ
เฮ้ยมัน ไม่แอบเอาละมัน
ค่อยเข้ามือ โอ้โห
ยันว่า
ครับ
ถือใจ
ครับ
นกไม้นี่ยัง เก็บบ่เป็นเขาก็ยังสิเฮ็ดปล่อยได้เด้อ
อืม ครับ เอาในดูสินี่ตัวนี้เป็นยังไง
เป็นหนีหมู่
สวยไหมนี่
ตัวนี้ก็อ้างสอง
โอ้อ่างอีกแล้ว อ่างสองทีนี้
ตัวนี้อ้างทั้งสอง
เอา มีความไหม
มี
ตัวไหนคารมดีกว่ากัน
จำกันไป
เท่ากันอีก
ความ
เสียงตัวไหนดีกว่ากันทีนี้
นี่ ถอกันวัดวำตัวเดียวกันเลยเหรอ
โอ้โหเท่ากันเหมือนว่าตัวเดียวกันฝาแฝด
แต่ว่าตัวนี้หลุดมูอยู่นี่ตัวนี้
เอาเหรอ
นั่นตัวนึงนี่ตัวนั้นก็
ครับ
เสียงซ้ำกันนะครับตัวนี้
ตัวนั้นสวยใช่ไหม
ครับนั่นตัวนึงนั่นตัวนึง
ตัวนั้นสวยกว่าใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม
ตัว
มาจากไหนตัวนั้นมาจากไหน
มาจะน้ำกันละ
ฮะ
หมูหอยมาน้ำกันนะมาจากโคกละ
โอ้ ครับ อืม โอ้ไม่เอานกต่อ
ว่า
ไหนล่ะตัวไหนอีกอ่ะ
นี่แหละตัวนึง
จะได้ฟังไหมเนาะวันนี้นกใหม่นี่
ตัวนี้มันจะ นี่เลี้ยวหอยดอกต้น
โอ้เป็นหลิวห้อย โอ้ขนยังนั่นอยู่เลยนะนี่ เอา ทำไมหัวกงไปอย่างนั้น
ขนมันหล่น
ทำไมหัวกงไปอย่างนี้
ฮะ
หัวกงทำไมเป็นอย่างนี้
ว้ามันหลุดตัวนั้น
โอ้ยยังไงนี่
ว่าจะได้ตอกตะปู
เอ้ย จะบอกว่าหัวกงหายนะ
นี่
อ๋อตัวนี้อีก อายุใกล้เคียงกัน
เอ้ย ผีเดียวกันล่ะ
ฟังเสียงอย่างเดียวออกสักครั้งได้ยังนี่หางไม่หักเลย
ตัวนี้ว่ามันออกแค่เทียน
มันหางไม่หักไง
แต่ว่าเที่ยวมันออกแล้ว อาทิตย์นี่
โอ้โอ้เอาที่นี้เลย
มันขนโลนของก็ติดขนก็บ่เต็มหรอก
เอาเร็วตัวนี้มีอ่างไหมนี่
ตัวนี้ก็มีสอง
โอ้
มันเป็นยังไงบ่ถามว่านกอ่างว่า
จะเอาตัวนี้จะเอาอยู่ครับ
บ่ได้ยินเสียงจักเที่ยมันว่ามาอยู่นี่อ่าง
นก
บ่จักหาตัวแม่
ไหนนะเอาจะคู่แล้วจะคู่แล้ว เอาอ่างมาอ่างมา ตัวนี้ตาแดงแป๊ดเลยพี่น้อง
บ่ทันออกจักเที่ยตัวนี้
นี่แหละตัวนี้แหละจะได้ออกนี่ ไหนล่ะอ่าง
ว่าอ่างดอกที่จังซี่เหมือนมันเฮ็ดแต่มัน
ไหนล่ะอ่างไม่มีสักคำเลย
บ่มี
หรือว่าเอาไว้ในห้องน้ำไปอาบน้ำอยู่ตอนนี้อ่าง <laughs> เสียงเล็กทั้งคู่เลยนี่นก
เสียงทำกันหมด
ตัวนี้โอเคนะตรงตัวกลางนี่เนาะ
เออ เออ
เสียงพอได้ครับผม ไปอยู่ป่าก็จะเสียง
เออ
นั่นกว่านี้ดังกว่านี้จะเป็นเสียงเล็กไปหากลางนะครับนกตัวนี้แต่ตัวนี้เล็ก ตัวนี้เสียงเล็กเลยนะครับนะอะไรยังไม่เจออ่างเลยนี่
เออ เออ
เจอแต่กระบอกน้ำ <laughs> ดูตัวนี้สิ ครับตัวนี้ตาแดงแป๊ดเลยพี่น้อง มันเลยสู้ดีครับนี่ นก ไหม ตัวนี้จะออกเป็นส้ม ออกสีส้มๆ นะครับ ว่ากันไป ตัวนี้มาจากที่ไหน
ว่าน้ำนงละดาบนงละ
มาจากทีมงาน
เออทีมงานละ
ครับ โอเคครับพวกนี้ล่ะ
เออ ตัวนี้ กระดนจำปาไฟนี่
โอ้โหมีแต่นกทีมงานให้มาทั้งนั้นเลย
เออ
ปีนี้ต้องได้จับแข้งกับขานะปีนี้นะ
เออ
ข้าวเหลืองแล้วนะนี่ตอนนี้ตาตุน
เออ
โอเคครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า มาเยี่ยมยามถามข่าวกันแล้วดูก็คงดูไม่หมดนะครับเหมือนเดิมนั่นแหละ นะเราก็ดูได้ ประมาณนี้ นะ ก็ พิจารณาเอานะครับว่ายังไงเนาะ วันนี้ออกแน่เอ้ยอาทิตย์นี้ออกแน่นอนตัวนี้เนาะ
แล้วออกที่ออก อื่นมือนี่แหละ
โอ้โห
ที่เอามันออกมันนกก็จะห่าวมันขนลน
ออกสักครั้งหรือยังเข้าพเนียดสักครั้งหรือยัง
ว่าท่านออกก็เจียตน
ยังไม่เข้า
เออ
ต้องออกสองแน่นอนใช่ไหม
เออ
สองต่อ
เอาไปแอบเนาะ แล้วหมากเขาเหลียงมัน
นี่
ไป นี่น้ำมู
พะเนียดพะเนียด เดี๋ยวดูพะเนียดก่อนใช้อันไหนอันนี้เหรอ
<laughs> ปัญญาไว้ว่าท่านนี่ อันนั้นดอกเขาลักเอาแม่หอยไปหั่นไว้สองด่างแม่
ใครมาขโมยเลยนี่ ฮะ
ฮะ
ใครจะมาขโมย
จัก ยังก็บ่ยัง
ฮะ
ตุ้มหอยหลายๆก็บ่ยัง
นี่เหรอ ไปยาวเท่าไหร่นี่ ฮะ ยืมเอาไปสอยมะม่วงได้ไหมนี่
<laughs>
มันยาวจังเลยนี่เมตรเท่าไหร่ตาตุน
เม็ดสิบ
เมตรสี่บ่
เออหมดเม็ดสิบเส้น
เนี่ยด้วยลองสอยมะพร้าวดูสินี่ได้อยู่นะครับนี่
<laughs>
<laughs> ก็
มันตาบ่ดีไป
แซวกันเล่นแล้วครับพี่น้องครับให้แก
ใช้สองหนามันตาบ่ดีไหม ว่าจะน่าจะติด
ขำนะครับ สนุกสนานไป
อันนั้นจะติได้
อย่าไปคิดมากนะครับ นี่เนาะ
อันนี้ สิขึ้นบักปีนคือเขาแล้วก็
โอ้ย
นั่นนี่หอยขึ้นไปนำฮะ
จะปีนอีกเลยนี่ จะปีนอีกได้อีกเลยนี่
ได้
อุ้ยไม่ปีนแล้วล่ะหมดแล้วหมดยุคปีนแล้ว
<laughs>
ฮะ เอ้ยอย่าหลอกให้ผมปีนช่วยหน่อยสิฮะ
ต้นปีนได้ก็ที่ปีนเหรอ
แต่ก่อนนี่หลอกให้ผมปีนอยู่เลยนะครับพอได้นกนี่ปีนเอง พอไม่ได้นกอ้าวขึ้นหน่อยกฤษดาขึ้นหน่อยนะครับ
ออกกำลัง
ครับก็ว่ากันไปเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวยังไงก็ จะมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆอยู่หรอกเนาะอยู่คนเดียวใช่ไหม
เออ เอออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวครับก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ
อ่า
สำหรับผมกับอาจารย์ผมนะครับหนึ่งท่านนะท่านนี้ก็เหลือแค่คนเดียวแล้ว
ครับครับครับ ครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์อีกท่านหนึ่งก็ไปแล้ว
หมู่หมู่ก็ถามหาถามหาต่อไปอาจารย์กฤษดาไปจังได๋คนบ่เคยเห็นกันก็มาถาม
ครับ ครับ ครับก็ไปแล้วหนึ่งท่านแล้วก็เหลือแค่ท่านเดียวตอนนี้เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออ 90เต็มแล้วเต็มแล้ว
90พอดี
เออ
โอ้
78ไหม
90พอดีแล้วตอนนี้
เออ
เอาเท่าไหร่เอาสัก103เนาะ
เออ
<laughs> แต่เขาจะตุนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ